ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่วงของคู่มือ RTA กันนะครับ ก็วันนี้เป็นคิวของน้องโอเมียวจิธาตุลม เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่วันรักมาก แล้วก็อยากได้มาใน ไอ ดี มากๆนะครับผมอ่ะก็ขอขอบคุณก่อนเลยนะครับผมพี่ใหม่นะผมพี่ใหม่แห่งวันมอไทม์เช่นเดิมนะยังคงเป็น ไอ ดี พี่ใหม่อยู่นะครับผมก็แกให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้ผมขอพูดก่อนนะครับว่าน้องกิโอหรือตัวของโอเมจิลมเนี่ยเป็น monster ที่ถ้า skill ไม่เต็มเนี่ยเล่นยากมากใครใครที่แบบมีน้องนะครับแล้วก็ skill ยังไม่เต็มเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเชียร์ให้หยิบมาเล่นสักเท่าไหร่เนาะแต่ถ้า skill เต็มแบบ skill ที่สองเต็มนิดๆหน่อยๆผมว่าโอเคแล้วนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยนะครับผมโอเมจิธาตุลมเนี่ยเป็น monster ตัวนึงที่เก่งมากนะครับผมก็เป็น monster สายสนับสนุนนะครับที่ค่า stat ถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปก็ถือว่าใช้ได้กลางๆนะครับผมอ่ะอธิบาย skill ของโอมิจิลมนะครับผม skill ที่หนึ่งครับจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการถอน buff ฟ้าออกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับจะมีโอกาสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะมีโอกาสเกราะแตกด้วยคือถอน buff ฟ้าไม่พอครับแล้วก็มีการเกราะแตกเกิดขึ้นด้วยไอ้เกราะแตกเนี้ย cooldown สองเออเกราะแตกสอง turn เลยครับถือว่าเยอะมากด้วยนะครับผมแค่ skill ที่หนึ่งก็คือลบ buff แล้วก็เกราะแตกได้ก็คือแบบเกรียนแล้วนะอ่า skill ที่สองครับผมจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็จะเป็นการถอน buff ฟ้าออกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ทำให้ติดสถานะ buff กำราบนะครับผม buff กำราบในที่นี้ขอสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันเนาะไอ้ buff กำราบในที่นี้ครับคือถ้าศัตรูกดใช้ skill ไหนก็ตาม skill นั้นน่ะจะติด cooldown เพิ่มขึ้นถึงสาม turn นะครับแล้วก็จะเป็นการลดเลือดของศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นนี่คือข้อดีของ buff กำราบนะครับผมและที่สำคัญถ้าในกรณีที่เราใช้ skill สองเสร็จปั๊บลบ buff แจก buff กำราบเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเกรดของตัวน้องเองจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เกรดเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เป็นการแทรก turn นะถ้าศัตรู turn ชิดจริงๆอ่ะจะไม่ได้เป็นการออก turn ก่อนศัตรูนะครับศัตรูก็ยังออก turn ปกตินะครับแต่ว่าตัวของน้องเนี่ยจะได้เกรดเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมแค่นี้เลย skill ที่สองทีเนี้ยไคลแม็กซ์อ่ะมันอยู่ที่ skill ที่สามหรือ skill ติดตัวนั่นเองครับ skill ที่สามหรือ skill ติดตัวครับผมเป็น skill ถ้าหากศัตรูใช้ skill ที่มี cooldown เกิดขึ้นนะครับผมน้องจะเป็นการเพิ่มเกรดของตัวเองอ่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นการลด skill นะครับผมลด skill ที่สองลงนะครับหนึ่ง turn นะครับเท่ากับว่า skill ที่สองเนี่ยสามารถปั๊มได้รัวๆเลยนะครับผมคือแบบติดรัวๆติดรัวๆนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็น monster ตัวนึงที่ดีพอสมควรนะก็ขออนุญาตสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆแบบประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่า แล้วก็ lead lead ดีด้วยครับ lead เนี่ยเป็น lead ต้านทานอนะครับผมทุก content เลยครับผม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ lead ต้านทานอแบบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากนะเพราะว่าน้องเองอ่ะเป็นตัวที่ไม่ค่อยชอบอ่าเลสหรือไม่ค่อยชอบตัวที่มันแจกในเรื่องของ rebuff เหม่อลงเหม่อลอยอ่ะน้องไม่เอานะครับน้องไม่ชอบเลยนะดังนั้นในค่ามีเลสหน่อยก็จะดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึง rune ของโอเมจิถ้า rune มันก่อนว่าควรทำ rune อะไรยังไงบ้างนะครับแต่ได้บอกก่อนนะครับว่าผมเองยังเป็น beginner ในตัวของโอเมจิลมมากๆนะครับอาจจะแนะนำได้ไม่เต็มสูบมากอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะยังยังอยู่ในช่วงการทดลองเล่นอยู่เนาะแต่ว่าตัวนี้มันดีจริงๆนะครับผม rune นะครับผมเชียร์เลยครับก็คือ stun แล้วก็ will นะครับผมอ่า status ก็จะประมาณนี้เลย speed แล้วก็เป็นตัวของ เอช พี แล้วก็แม่นยำประมาณนี้เนาะ ก็ fix นะ มันไม่ได้แบบอะไรมากมายเพื่อนๆมัน rune ประมาณนี้ไอ้จริงๆไอ้ตำแหน่ง crit rate เนี่ยควรเป็นต้านทานหรือแม่นยำนะครับ แต่ว่าดูพี่ใหม่แกไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยตำแหน่งของอ่า crit dam เนี่ยผมอยากได้เป็นแบบแม่นยำมากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับผมอ่ะช่องที่สองก็ประมาณนี้เลยนะครับผมช่องที่สองถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยพอสมควรนะอืม ช่องที่สี่ก็ประมาณนี้ครับผมช่องที่สี่เนี่ยจริงๆก็อยากจะเกลี่ย rune นะแต่ว่าแบบไม่ได้ครับทำไม่ได้จริงมันไม่มี rune แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ครับไอ้ตำแหน่งของ def เนี่ยผมอยากใส่เป็นแม่นยำมากๆเลยนะ <laughs> อยากใส่เป็นแม่นยำแบบจัดนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ rune ก็อยู่ในช่วงของกลางๆครับไม่ได้แบบสวยมากแล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับค่าถ้าทำเป็นแบบเนี้ยมันจะได้แบบ status ประมาณนี้เลย เอ ที เค จริงๆเราไม่จำเป็นต้องการเยอะก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสาย sup นะแต่ถ้าทำ เอ ที เค ได้ก็จะดีเพราะมันก็จะตีแรงพอสมควรครับสิ่งที่สำคัญก็คือ speed นะครับ speed เนี่ยไม่ควรที่จะน้อยจนเกินไปนะครับ speed เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบ บวกบวกนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เลือดก็ สองหมื่น บวกบวก def ก็เท่าที่ไหวเลยครับก็ แปดร้อย เก้าร้อย ก็ได้ครับผมเพราะตัวนี้มันไม่ต้องการค่าอะไรเยอะนะครับทุกคนนะ แม่นยำครับแปดสิบห้าบวกนะครับแม่นยำเนี่ยประมาณแปดสิบห้านะครับผมต้านทานถ้าทำได้จริงๆก็ควรไปติดหน่อยนะแต่ผมติดได้แค่สี่สิบสองเองก็ถือว่าทำยากอยู่พอสมควรนะฮะอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดู artifact กันบ้าง artifact ฝั่งธาตุเนี่ยพยายามใส่กันธาตุไฟเยอะๆนะครับกันธาตุไฟกันธาตุลมกันธาตุน้ำอะไรที่มันเกี่ยวกับกันธาตุเอามาใส่นะครับผมแล้วก็อ่าถ้าเป็นเกี่ยวกับ artifact ประเภทเนี่ยก็แนะนำไปที่ skill สอง skill สามเออ skill สอง skill หนึ่งแม่นยำก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยหรือจะใส่ประมาณว่าเลือดลด speed เพิ่มเลือดลด def เพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่นะครับจริงๆผมไม่ค่อยเซียนตัวของ artifact อ่าโอเมจิสักเท่าไหร่อันนี้ต้องต้องขออภัยด้วยจริงๆนะแต่ถ้าถ้าวันใส่ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันก่อนว่าโอเมจิลมเนี่ยมันมีการใช้งานอะไรยังไงบ้างยังไงบ้างนะครับผมจริงๆอ่ะโอเมจิลมเราสามารถหยิบเป็น first pick ได้นะครับแต่ว่าแอบไม่ค่อยเชียร์เป็น first pick สักเท่าไหร่เพราะว่ามันโดนแก้ทางง่ายพอสมควรเนาะอ่ะถ้าหยิบเป็น first pick เนี่ยเป็น first pick เนี่ยส่วนมากก็จะหยิบพวกนกแก้วไปควบด้วยหรือแบบหยิบพวกพาราดินาไปควบด้วยซะส่วนใหญ่ครับอ่ะทีนี้โอเมจินะครับผมมันสามารถเล่นไปขัด combo อะไรยังไงได้บ้างครับผมโอเมจิเนี่ยมันสามารถที่จะขัด monster ที่มันกด skill อย่างพวกแก้วน้ำอย่างพวกตัวของริวธาตุน้ำอย่างเงี้ย monster ตัวไหนก็ตามที่มีการฟังก์ชันการกดใช้ skill เนี่ยน้องจะชอบมากนะครับดังนั้นเนี่ยการหยิบเป็น first pick ก็ได้หรือการหยิบเป็นดับเป็นตัวที่สองที่สามก็แล้วแต่เลยนะครับผมเนี่ยผมมีแมทมายกเคสให้ดูผมหยิบเยอะมากโอเมจิผมหยิบเยอะมากจริงครับหยิบแทบทุกตาเลยนะครับผมอ่ะเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่แบบพันสี่กว่าๆมั้งผมเล่นมาหนักหน่วงมากครับผมหยิบคู่กันกับพาราดีน้ำเยอะนะครับผมเวลาที่ผมหยิบคู่กันกับพาราดีน้ำเนี่ยผมจะสังเกตว่าสมมติในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย หยิบ first pick แล้วก็แบบกรณีที่เขาแบบเอ้ยต้องต้องต้องใช้ skill แน่ๆอย่างแพนด้าเนี่ยแพนด้าธาตุน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ skill สามจริงไหมดังนั้นเนี่ยโอเมจิสามารถหยิบ first pick ได้นะผมหยิบดับหยิบดับไปได้เลยนะผมอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมฝั่งตรงข้ามมีการกดใช้ skill ผมหยิบหยิบสู้เข้าไปเลยครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอืมเนี่ย จะจะอันนี้อันนี้แอบแอบเสียดายนิดๆนะครับคือแบบฝั่งตรงข้ามมีการกดใช้ skill ไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าหยิบหยิบเป็นการแก้ขัดกลัวกลัวเออกลัวโดนนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมอันนี้อันนี้แบบนี้เห็นเห็นภาพได้ชัดมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับแบบนี้เห็นภาพได้ชัดมากว่าโอเมจิเนี่ยเล่นเป็น phase แบบไหนยังไงบ้างครับเห็นภาพชัดมากนะอืม นะครับผมประมาณนี้ อ่าโอเค บอลกด skill ไปครับผมฮะบอลกด skill นะครับผมปุ๊บโอเมจินะครับผม skill ติดตัวเด้งเกจขึ้นมาแล้วครับผมเรียบร้อยฮะโอเค อันนี้ก็กด skill นะครับผมกด skill ที่สองครับอันนี้เด้งเกจแทรกเลยนะครับผมอืม ปั๊บพอเราแทรกเสร็จปั๊บเมื่อกี้ถ้าถ้ามันติดตัวของ การถอน buff ดาบออกหรือติดสถานะกำลาบเนี่ยเสือจะไม่ค่อยกล้ากด skill สามครับหรือจะกดจะต้องคิดหนักมากๆเลยนะผม นี่เห็นไหม โอเค ชึบ อ่าทุกครั้งที่มีคนกดใช้ skill นะครับผมน้องจะเป็นการได้เกรดนะครับอ่ะอันนี้ติดสถา skill ที่สองเนี่ยติดสถานะกำลาบเลยครับผมสังเกตได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งใช้ skill ที่สองไปและแป๊บเดียว skill ที่สองวนกลับมาแล้วนะครับผมเร็วมากเลยนะครับผมโอเค ตึ๊บตึ๊บอือฮึ เชื่อ ชึบ โอเมจินะครับเนี่ยเห็นไหม buff กำลาอันนี้ stun จาก rune นะครับผมอันนี้ stun จาก rune กำลาปั๊บ skill skill เนี้ยเกิด skill หนึ่งเกิดเกราะแตกได้ด้วยครับเห็นไหมเก่งมากนะผมนี่ ฟึบแล้วถ้าเราทำถึกๆก็จะประมาณนี้เลยครับผมเห็นไหมมันก็จะตายยากมากๆอันนี้คือเสือแบกเกมนะผมแต่ไม่เป็นไรโอเมจิไหมมีการ stun ด้วยมีการแบบติดกำลงกำลาบด้วยนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะผมอืมก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็มีแมตช์ไหนอีกนะที่ผมผมหยิบโอเมจิบ่อยมากครับไอดีพี่ใหม่หยิบแบบบ่อยเลยบ่อยแบบมากๆครับผมอืม อ่าฮะ อ่าอย่างนี้ก็เห็นอันนี้ก็เห็นภาพพอสมควรอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อืมใครที่สนใจอยากจะลองเล่นน้องก็ลองหยิบมาเล่นดูได้นะครับผมบอกเลยว่าเก่งเฟี้ยวฟ้าวโดนใจมากครับเสือไฟครับผมอ่าผมก็หยิบผมไม่หยิบโอเมจิมาก่อนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยการที่หยิบอ่าเสือเขาหยิบ first pick เป็นเสือไฟมามันไปได้หลาย way เนาะถ้าเราหยิบลมไปก่อนเราอาจจะเสียเปรียบก็ได้ครับอ่ะอันเนี้ยโดนแบนโอเมจิไปซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบนโอเมจินะครับอันเนี้ยน้องไม่ได้เล่นแต่ถือว่าเราหยิบมาได้ดีพอสมควรอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมี monster ที่ใช้ skill อยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันคือพู่กันลมแล้วก็พู่กันไฟเนาะถ้าแบบสมมติในกรณีที่อ่าโอเมจิได้เข้า turn เนี่ยพู่กันลมแทบจะไม่ได้ออกเลยนะครับผมแบบเจอกำลับรัวๆเจอเกราะแตกเจอลดเลือดรัวๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับเขาอาจจะแบบหลอนโอเมจิหรือเปล่าผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอารมณ์ประมาณว่าเจอโอเมจิแล้วหลอนอย่างเงี้ยก็แบบอืมตามนั้นนะครับผมแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งนะครับอันนี้เห็นภาพได้ชัดมากนะครับผมเดี๋ยวให้ดูอันนี้เห็นภาพได้ชัดมากๆเลยนะครับผมว่าเขาแบนแบบเขากลัวโอเมจิมากนะผมอืม อ่ะลองดูกันนะครับโลโบปั๊บ skill อันนี้โลโบ skill ที่อ่าสองไปแล้วครับลบ buff เนาะอ่าแล้วก็ริวริวเนี่ยไม่กล้า skill สองเลยนะครับผม เช อ่าโอเคฟึบอันนี้เห็นไหมอันนี้ stun จาก rune นะครับแล้วก็ติดสถานะ buff กำลาบด้วยครับเสือเข้าต่อเลยครับทีเนี้ยเรียบร้อย ชึบ แล้วก็ม้าแปลงร่างแล้วยิงไส้แตกไปแล้วปุ๊บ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 อ่าอีฟิตอันนี้ผมพลาดนะตรงที่ว่าแปลงร่างแล้วอีโดนอีฟิตยิงตายนะผมอ่ะเห็นไหมพอกด skill สองปั๊บเนี่ยน้องเนี่ยได้ได้ได้เด้งเกตนะแป๊บเดียวมันสามารถเข้า turn ตัวเองแล้ว อือฮึนี่เรียบร้อยชึบรอบนี้ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะครับแต่ออราเคิลรอบนี้ก็คือแบกพอสมควรฮะเออ ดูนะครับปุ๊บเห็นไหมติดกำลาบนะครับผมติดถ้าติดกำลาบเนี่ยโอเมจิจะกด skill แล้วแบบต้องคิดหนักมากฮะเออชึบชึบโอเค แต่อีฟีตัวนี้แรงนะครับผมบอกเลยว่าอีฟีแรงมากอ่ะเออชึบ ปั่นไปฮะโอเค ชุบมาโรโบตีทุบปับเรียบร้อย stun ปับยังยังยังอยู่ยังอยู่โอเคจ้วงก็ให้ครับผมปั่นไปฮะตีครับผม โอเคแล้วก็ buff แดงเต็มหัวฮะโอเค รอบนี้ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะครับบอกก่อนนะตึ๊บเห็นไหมติดกำลาบปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยครับริวแบบโอ้โอ้ไม่ไม่อ่ะฮะเราก็ปั่นริวไปเรื่อยๆครับอันนี้ผมโชคดีด้วยที่ว่าผมฮิวถูกจังหวะนะครับผมอันนี้ก็ตีเกาะแตกไปครับเรียบร้อยปั่นครับผม ตูเย่ skill สองครับผมแล้วก็ skill ที่หนึ่ง ตึ๊บเกาะแตกครับผมเรียบร้อยเงี้ยบอกเลยว่าเละเทะโอเคปั่นมาเลยครับผมอันนี้ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะอือ อือ เออฮะเกือบอีกนิดนึงอ่ะ stun ครับผมอ่าฮะตีไปต่อครับปั่นแล้วฮะ skill สองครับอืมแล้วก็ตีไปต่อครับผมริวอีริวอืออีหอยริว <laughs> เกือบตายด้วยผมนี้บอกเลยว่า artifact เขาแน่นพอสมควรนะอันนี้คือมันมากครับเกมนี้ใน stream คือแบบแหลกลานมาก แล้วคือแบบมันเร้าใจจัดนะผมอ่า แล้วก็เนี่ยผมก็หยิบโอเมจิต่ออีกนะครับผมเห็นไหม <laughs> คือแบบ monster ตัวไหนก็อย่างโอลิเวอร์อย่างเงี้ยอย่างพวกโอลิเวอร์เนี่ยจะกลัวโอเมจิลมมากนะกลัวโอเมจิลมมากๆโอลิเวอร์นะครับหรือ monster แบบริวอย่างเงี้ยจะกลัวโอเมจิลมพอสมควรนะอ่ะ ทีเนี้ยผมรู้แล้วว่าเขามาเป็น way ไหนผมก็หยิบดาบไปเลยฮะอ่าฮะ โอเค โอเค ดี เค ไฟครับอันนี้เราน่าจะแบน ดี เค ไฟอย่า โอเครอบนี้ก็บอกเลยว่าแบกแบกเร้าใจพอสมควรอยู่ฮะตึ้ง นี่เห็นไหม skill สองเนี่ยถ้ามันติดนะมึง <laughs> ถ้ามันติดนะคือแบบโอลิเวอร์ไม่กล้ายิงแบบนี้แน่ๆนะผมอ่า นี่แหละโอ้ต้านทานแบบหนักหน่วงมากครับผมไอดีนี้คือแบบเกือบแพ้นะบอกเลยว่าเกือบแพ้เหมือนกันนะครับผมนี่ แต่ผมรู้สึกว่า โอลิเวอร์จะได้เปรียบจากจาก skill สามของโอเมจิพอสมควรนะครับเพราะโอลิเวอร์มันปรับใหม่ไงทุกคนโอลิเวอร์น้องเขาปรับมาให้แบบอ่าดูดเกจ skill สามเนี่ยยิ่งคือตีตีดูดเกจเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นอ่ะเข้าใจ feel ปะเออ อือฮึตีครับผมอันนี้ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะแต่โอเมจิแบกมากครับลองลองดูได้เลยครับโอเมจิแบกแบกจนแบบอ่า คือแบบฝั่งตรงข้ามกดมาปั๊บโดนดักเกตโดนดักเกตโดนดักเกตถ้าเป็นผมผมคงหัวร้อนอ่ะอ่าอันนี้ก็คือแบบ แต่รอบนี้บอกตรงๆว่าชนะมาได้เพราะว่าดวงจริงนะผมอ่าโอเมจิอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโอเมจิอีกแล้วนะจ๊ะ โอเคดูกันนะครับผม ส่วนมากผมหยิบเสือเป็น first pick เยอะนะครับอันนี้คือโดน draft ไปนะครับผมเพราะว่า คือด้วยความที่ monster กดใช้ skill เขาเยอะมากนะครับผมถ้าถ้าถ้าไม่นับดอมเนี่ยก็คือสามตัวแล้วยังไงเขาต้องแบนโอเมจิครับมันสามารถหยิบให้เหมือนคล้ายๆกับ fix ban ได้เลยว่าเอ้ยคุณจะต้องแบนตัวนี้นะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีพอสมควรนะอ่ะอย่างรอบนี้ก็ได้เหมือนกันครับอืมถ้าเราไม่แบนโอเมจินี่บอกเลยว่าเหงาครับเหงาแน่ๆฮะเออ ดูครับ อ่าเนี่ยเขาก็แบนโอเมจิเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเราสามารถเล่นอะไรหลายๆอย่างได้คล่องตัวมากขึ้นนะโดนแบนโอเมคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจอโอเมจิไปปั๊บคือมันเหมือนกับ fix ban เงี้ยแล้วเราสามารถหยิบ monster แก้ทางหลายๆตัวเขาได้เงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น choice ทางเลือกหนึ่งที่เป็นการ draft ที่ดีนะครับอย่าง choice เนี่ยไอเกมเนี่ย ตำแหน่งของพาลาดินน้ำเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องมีสองตัวที่เลือกก็คือพาลาดินน้ำกับตัวของโอเมจิลมอย่างเงี้ยก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบน่ารำคาญมากแล้วบวกกับมีลิงลมด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหมีเสือไฟอย่างเงี้ยมีตัวของอ่า ไอ เขาเรียกอะไรดูอิดน้ำเนี้ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารำคาญนะครับเล่นเล่นเกมรับนี่คือแบบสนุกอะสนุกนะฮะแต่ชนะมาเรื่อยๆปั๊บกลับเจอกลับเจอดาวแดงเออกลับเจอแบบพวกกึ่งกึ่งดาวแดงทุกคนดูดิเนี่ยผมตีมาชนะมาถึงแมตช์นี้ปั๊บผมเจอแบบพันแปดอย่างเงี้ยพันแปดอย่างเงี้ยคุณ <laughs> คือแบบกูจะเอาอะไรไปสู้อีหอยฮะแล้วก็เกมนี้ก็เรียกได้ว่าหยิบโดนแบนโอเมจิแบบหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะครับอืม บอกเลยว่าคนคนกลัวโอเมจิเยอะอย่างผมผมเองไอดีผมเองอ่ะก็ก็ก็หลอนโอเมจิเหมือนกันนะคือจะหยิบอะไรสักครั้งเนี่ยผมต้องคิดว่าถ้าในสนามมีโอเมจิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม อ่าเด้งสวนครับโอเคอันนี้คู่หูดูโอนะครับผมบอกเลยคู่หูบรรลัยนะผมบรรลัยกันนะเออ แล้วก็ฮิวไปครับผมสวยงาม โอเมจิพอแจก buff กำลับเสร็จปั๊บเนี่ยมันตี burst เกาะแตกได้ด้วยครับเป็น monster ตัวนี้ที่เก่งเลยแหละถ้าทำ rune ดีๆเนี่ยผมว่าแบบโหโหดโหดร้ายทารุณมากโอเคเคาน์เตอร์ไปสวยอือฮึบอก passive สวยงามครับ ตีไปตีมา ปั่นฮะ เอาดีครับก็เอาดีครับโอเมจิตีไปครับไม่ stun นะผมไม่เป็นไรอ่ะพาลาดิน stun ให้ครับผมผมชอบเล่นพาลาดินกับเอ่อตัวของโอมิจิคู่กันมากเพราะว่ามันสามารถเล่นไปแก้ขัดได้พอสมควรอ่ะเพื่อนๆเออเล่นแล้วดีอ่ะรู้สึกดีนะผม แบบเล่นแบบรับลึกพอสมควรอยู่นะอ่ะรอบนี้คือเจอเจอเอ็กมาแล้วแบบงงเหมือนกันนะเหงาอ่ะเออเกือบแตก <laughs> คือแบบโอ้ไม่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายอีหอย อือฮึมาดิก็มาดิครับเออ ตีครับผมโพวกมาแล้วก็ฮิวหลับอัดหน้าไปครับดอกหนึ่งเรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็บอกเลยว่าการใครที่มีโอเมจิเนี่ยลองไปจับปั้นนะคือปั้นมาปั๊บเนี่ยคือใช้ได้ใช้งานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า skill ไม่เต็มเนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยนะแต่ถ้า skill เต็มบอกเลยว่าสนุกสนุกจริงๆนะครับผมก็สำหรับการรีวิวโอเมจิก็จะประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ที่สำคัญก็คือฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปหน่อยว่า อี พี แบบนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือเปล่าถ้ามีประโยชน์วันจะได้แบบทำต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะผมสำหรับ part นี้ไปแล้วนะครับผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบายนะผม